ปังต่อฮยอนบินคว้ารางวัลระดับโลกจากซีรีส์สหายผู้กอง เป็นขวัญใจของสาวน้อยสาวใหญ่ที่ครอบครองหัวใจของใครหลายคนเลยก็ว่าได้สำหรับฮยอนบินที่โด่งดังมากๆจากซีรีส์เรื่องปักหมุดรักฉุกเฉิน โดยก่อนหน้านี้หนุ่มฮยอนบินได้เดินทางไปที่สนามบินอินชอน เพื่อขึ้นเครื่องเดินทางไปถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่อย่างเจนี่ ซึ่งลุคที่แฟนๆ ได้เห็นกันและกรี๊ดแบบสุดๆ เป็นลุคไว้หนวด สีผิดเข้มๆแทนๆ ล่าสุดมีรายงานว่าฮยอนบินนั้นได้คว้ารางวัล Great Prize Award จากการจัดอันดับ สองพันยี่สิบ Japan Buzz Award ซึ่งรางวัลนี้คัดเลือกจากคำที่มีการค้นหาและกล่าวถึงมากที่สุดในญี่ปุ่นช่วงปี สองพันยี่สิบ ชื่อฮยอนบินคือหนึ่งในละครชื่อละคร Crush Story on You เป็นละครที่ได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่น และชื่อพระเอกของคือคีย์เวิร์ดที่ได้รับความสนใจอย่างมาก